พาไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยซุปเปอร์คาร์
ครับ
คันหนึ่งยี่สิบล้านแต่ถ้าได้เห็นสภาพแล้วจะนึกไม่ออกเลยว่ายี่สิบล้านทำไมเป็นแบบนี้ได้
ยังไงฮะ
ชนเข้ากับรถกระบะแล้วซุปเปอร์คาร์คันนี้กลายเป็นเศษซากไปเลยครับ
ดูแลมโบกินี่ชนแลมโบกินี่ก็ล้อล้อหลุด
เขาค้นออกไปค่ะ
ล้อไม่หลุดอย่างเดียวล้อหักด้วยนี่คือสภาพแลมโบกินี่แล้วก็เจ้าของรถน่าจะหนีไปแล้วน่าจะมีพวกมารับไปแล้ว
โอ้นี่ดูสภาพ
โอ้โฮ
อันนี้มันเปิดประทุนของมันเองนะฮะคือด้วยสภาพอะ
เดี๋ยวนะ นี่คือรถหรู ยี่สิบสามสิบ ล้านเหรอฮะ
ลัมโบกินี่ครับ
โอ้โฮ
คิดดูแล้วคนขับไม่อยู่แล้วนะ
แล้วเอาไปไหนอะ
หายสิครับเพื่อนมารับแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือว่ามีกระเป๋าตังค์มีบัตรประชาชน
อา
ตามตัวไม่ยากเลย
คือวางหลักฐานให้เสร็จเลย
เห็นว่าเป็นนักธุรกิจพันล้านในพื้นที่ด้วย
อา
อายุน้อยด้วยนะอายุสามสิบสองปีเองอะบัตรประชาชนที่เจอนะครับแล้วซุปเปอร์คาร์เป็นแบบนี้แล้วคู่กรณีอะกระบะขอดูกระบะหน่อยได้ไหมไหนดูกระบะคู่กรณีสิสภาพเขาก็เยินไหมเพราะถ้าเกิดซุปเปอร์คาร์เยินขนาดนี้เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งเยินเพราะว่าชนเข้ากับร้านอาหารฮะ
โอ้โฮ อ๋อ
นี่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 กระบะแข็งแรงแล้วนะ
เฮ้ย กระบะนี่ไป ไป ไปทุบออกมาหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะ
ผมหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์เมื่อกี้ถลายไปชนเสาไฟอะไรด้วยป่ะมันก็เลยพังเยอะหน่อย
อ๋ออุ๊ยทะเบียนก็ชัด
นะครับแต่นี่แหละเป็นรถสองคันเป็นคู่กรณีกันนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งของเมื่อคืนวานก่อนนะครับจุดเกิดเหตุก็คือถนนสิงหวัฒน์ฝั่งขาออกเมืองที่ตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองพิษณุโลกทีนี้เนี่ยซุปเปอร์คาร์เหลือแต่ซากแล้วเจอกระเป๋าตังเจอบัตรประชาชนและคนขับชื่อนายอนวัฒน์นะฮะทีนี้เนี่ยก็ตามหากันอยู่เพราะเออไปไหนทิ้งรถทิ้งของไว้หมดเลยไม่อยู่แล้วนะส่วนกระบะคันเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับหน้ามันปักเข้าไปที่ร้านอาหารคนขับกระบะชื่อเอกพงศ์ได้รับบาดเจ็บก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทีนี้ไปเจอลูกจ้างร้านอาหารนะครับบอกตีหนึ่งครึ่งนะหนูก็หลับแล้วไหมก็นอนอยู่ได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นเลยออกมาดูเห็นเลยว่าคนขับซูเปอร์คาร์เดินออกจากรถแบบไม่เป็นอะไรเลย
ครับ โอ้โฮ
เอ อแล้วก็เรียกโทรศัพท์เรียกให้เพื่อนเนี่ยมารับตัวออกจากจุดเกิดเหตุนะครับส่วนคนขับกระบะนี่แหละที่ได้รับบาดเจ็บหนักหน่อยแล้วตอนนั้นเนี่ยคือมีคนมาดูไงมันก็เลยมีคลิปเมื่อกี้ชาวบ้านนั่นแหละเป็นคนถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ครับ
ครับ
แล้วเกิด
อยู่ในนู่นได้ยินตูมก็ไม่รู้
ได้ยินเสียงอะไรอะ
เสียงกันดังโคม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 เลย
แล้วออกมาดูไหม
ออกมาตรงนี้แต่ไม่ได้มองเห็นอยู่ว่า
อ่า
เทียบอยู่นี่
แล้วทรัพย์สินของเราของเจ้าของเสียหาย
แล้วก็กระจกแตกตั้งนี่ขนาดนี้
อืม
กำลังเก็บอยู่กระจก
แล้วมีใครมาดูแลไหม หมายถึงว่ามันเคลียร์เจรจาค่าเสียหาย
มาเลยเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
ก็ร้านอาหารที่ถูกชนก็เสียหาย
อืม
เจ้าของรถคู่กรณีอ่ะคันหนึ่งกระบะก็คืออยู่โรงพยาบาลส่วนอีกคันนึงอ่ะที่บอกว่าเป็นซูเปอร์คาร์เนี่ยหายตัวไปตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับแต่ว่าตามที่มีข้อมูลก็คือว่าเป็นนักธุรกิจไฟแรงธุรกิจหนุ่มเลยอ่ะอายุสามสิบกว่าเนี่ยของพิษณุโลกแล้วเห็นว่าอย่างนี้มีรายงานด้วยนะเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วเคยขับซูเปอร์คาร์อีกคันหนึ่ง
ฮะ
ชนเสาไฟริมทางจนไฟลุกท่วมมาแล้วนี่ภาพนี้ครับก็เคยเกิดเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วก็คันหนึ่งปีนี้อีกคันหนึ่ง
อืมอุ๊ย
อ่ะ โอ้นี่สภาพอันนี้ซ่อมได้ไหมฮะ
โอ้ตกใจเลยอะ
ซ่อมได้ไหมครับ
นี่ขายซากผมว่าร้านรับซากยัง ยัง ยังคิด
คิดหนักเลย
ยังคิดเลยว่า เออ ตัดเฉพาะข้างหลังไหม อะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะเอาเป็นว่าระวังนะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเจอเจ้าตัวไหมนะครับ
อา
อาจจะแบบเอ๊ะที่มาของอุบัติเหตุมันเกิดอะไรนะเกิดขึ้นดึกๆด้วย
เออ นะครับ
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ